สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันอาทิตย์ออกไปจ่ายตลาดประจำสัปดาห์กันที่ Walmart กันนะคะสำหรับอาทิตย์นี้เรามี list grocery ที่เราจะซื้อประมาณ สามสี่ หมวดนะคะ ก็จะเป็นหมวดใหญ่ๆ พวก อันที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อสัตว์ อันที่สองเป็นผักผลไม้ อันที่สามก็จะเป็นอาหารแมว แล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็นของใช้หรือว่าอาหารอื่นๆ ให้เพื่อนๆทายนะคะว่าทั้งหมดนี้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นราคาของเนื้อสัตว์นะคะ ส่วนมากก็อย่างที่เห็นก็จะเป็นพวกผักผลไม้สดแล้วก็แช่แข็งนะคะ อาทิตย์นี้เราซื้อเป็นผักแช่แข็งมาเยอะหน่อยเพราะว่ามันจะง่ายเวลาเราไมโครเวฟแล้วก็สามารถเอาทานในแต่ละ serving ได้ทันที junk food ที่ซื้อวันนี้ก็คือมัฟฟินแล้วก็คุกกี้ไข่เป็น double pack แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบคอนที่ทำมาจากไก่งวงนะคะ ส่วนมากจะเป็นปลาแซลมอน ground beef ปลานี่เราก็เอามาทำให้เราแล้วก็แมวทานนะคะ อันนี้จะเป็นอาหารกระป๋องพวก tomato paste ครึ่งหนึ่งของสินค้าที่เราซื้อมาวันนี้ทั้งหมดก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดหนึ่งสาม ดอลลาร์ หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาท